สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่พาคุณไปล้วงลึกเรื่องราวอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีทางการทหารและขีปนาวุธรุ่นใหม่จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบอาวุธล้ำยุคสนามรบและการวิเคราะห์อาวุธเชิงลึกกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสุดเข้มข้นจากพวกเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส หรือ Extended Range Guided Multiple Launch Rocket System รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin จากประเทศสหรัฐอเมริกา ขีปนาวุธ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส คืออะไร มันมีความสามารถแค่ไหน ทำไมหลายประเทศถึงอยากได้มัน และราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ที่เท่าไหร่ มาฟังกันครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะว่า จี เอ็ม แอล อาร์ เอส หรือ Guided Multiple Launch Rocket System เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรรวมถึง เอ็น เอ ที โอ โดยยิงได้จากระบบ เอช ไอ เอ็ม เอ อาร์ เอส และ เอ็ม สองร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม แอล อาร์ เอส ที่เราคุ้นตากันดี แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Lockheed Martin ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่เรียกว่า อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ซึ่งคำว่า อี อาร์ ย่อมาจาก Extended Range หรือระยะยิงที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง จากรุ่นเดิมที่มีระยะยิงสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า กิโลเมตร รุ่นใหม่นี้สามารถยิงได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นเรียกได้ว่าเพิ่มระยะยิงขึ้นเท่าตัวเลยทีเดียว แล้วการเพิ่มระยะยิงนี้มันมีผลอย่างไร ในสนามรบจริงการที่เราสามารถยิงเป้าหมายจากระยะไกลขึ้นโดยไม่ต้องเคลื่อนกำลังเข้าใกล้แนวหน้า ช่วยลดความเสี่ยงต่อการถูกโจมตี ยิ่งใช้ร่วมกับระบบ เอช ไอ เอ็ม เอ อาร์ เอส ที่มีความคล่องตัวสูงเราสามารถยิงแล้วถอยได้อย่างรวดเร็วก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวด้วยซ้ำ ในด้านเทคโนโลยี อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ใช้มอเตอร์จรวดรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับมากกว่าเดิม ตัวท้ายของจรวดถูกออกแบบให้ควบคุมทิศทางได้ดีขึ้น และใช้ระบบนำวิถีด้วย จี พี เอส และระบบ Inertial ที่ทำงานร่วมกันทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะที่ จี พี เอส ถูกรบกวน ความแม่นยำของ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส อยู่ที่ประมาณวงกลมรัศมีไม่เกิน สอง เมตร ซี อี พี ซึ่งถือว่าแม่นระดับสูงมากสำหรับจรวดในระดับนี้ ในด้านหัวรบ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส มีให้เลือกทั้งแบบ Unitary Warhead ซึ่งเหมาะสำหรับทำลายเป้าหมายจุดเดียว เช่นอาคารบังเกอร์ หรือฐานบัญชาการ และแบบ Alternative Warhead ซึ่งกระจายสะเก็ดโลหะจำนวนมากในวงกว้าง เหมาะสำหรับโจมตีทหารราบหรือยานพาหนะเบา จุดเด่นอีกอย่างคือ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องยิงที่มีอยู่เดิมได้เลย เช่น HIMARS และ เอ็ม สองร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม แอล อาร์ เอส โดยไม่ต้องซื้อระบบใหม่ช่วยลดงบประมาณและเร่งการใช้งานจริงได้เร็วขึ้น การทดสอบภาคสนามของ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส เริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสาม และดำเนินต่อเนื่องจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ผลการทดสอบที่ออกมานั้นน่าประทับใจมาก ขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในระยะเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และไม่มีปัญหาเรื่องระบบนำวิถีแม้ในพื้นที่มีการรบกวนสัญญาณ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอยากรู้ นั่นคือเรื่องราคา ราคาต่อหนึ่งลูกของ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส รุ่นปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง เก้า ล้านบาทต่อขีปนาวุธหนึ่งลูกขึ้นอยู่กับรุ่นของหัวรบและจำนวนที่สั่งผลิต อาจดูแพงแต่ถ้าเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายในการส่งเครื่องบินโจมตี หรือขบวนรถถังเข้าไปในพื้นที่ศัตรูเพื่อทำภารกิจเดียวกัน อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส กลับถูกกว่าและปลอดภัยกว่ามาก นอกจากกองทัพสหรัฐอเมริกาแล้วประเทศพันธมิตรหลายประเทศก็ให้ความสนใจใน อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส เช่น โปแลนด์ เยอรมนี อังกฤษ และประเทศในแถบยุโรปตะวันออกโดยเฉพาะในบริบทของสงครามยูเครนรัสเซีย ยูเครนเองเคยใช้ HIMARS ร่วมกับ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส รุ่นเดิมในการโจมตีคลังแสงและศูนย์บัญชาการของรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากได้ใช้ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ที่ยิงได้ไกลกว่าเดิมเท่าตัวย่อมสามารถโจมตีได้ลึกเข้าไปอีก โดยที่ตัวเครื่องยิงไม่ต้องเข้าใกล้แนวหน้าเลย Lockheed Martin เองก็ประกาศแล้วว่าได้ขยายสายการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นและคาดว่าจะผลิตขีปนาวุธ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกจุดที่ควรพูดถึงคือการต้านการรบกวนสัญญาณ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ถูกออกแบบให้สามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีการแทรกสัญญาณหรือพยายามรบกวน จี พี เอส ได้ดีด้วยระบบ อี ซี ซี เอ็ม หรือ Electronic Counter Countermeasure ซึ่งช่วยให้มั่นใจได้ว่าจะพุ่งสู่เป้าหมายแม้ในสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อย่างไรก็ตามการส่งออก อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ยังอยู่ภายใต้ข้อกำหนดด้านความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา โดยจะจำหน่ายผ่านโครงการ เอฟ เอ็ม เอส Foreign Military Sale เท่านั้นและจะพิจารณาจากความสัมพันธ์ทางการเมืองและความมั่นคงของประเทศผู้ซื้อเป็นหลัก จากมุมมองทางยุทธศาสตร์ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส เป็นเครื่องมือสำคัญในแนวคิด Multi Domain Operation ของ เอ็น เอ ที โอ ที่จะเชื่อมโยงการรบทางบกทางอากาศทางทะเลและทางไซเบอร์เข้าด้วยกัน ด้วยขีดความสามารถที่ครบเครื่องทั้งระยะยิง ความแม่นยำความเร็วในการปฏิบัติการและความยืดหยุ่นในการติดตั้ง อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือนวัตกรรมใหม่ที่เปลี่ยนเกมของสงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับขีปนาวุธ อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส สองพันยี่สิบหก คิดว่ามันจะเปลี่ยนสนามรบในอนาคตได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงอีกก้าวหนึ่งก่อนเข้าสู่ยุคของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับเราอยากฟังความเห็นจากคุณ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารที่โลกยังไม่เคยรู้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า